สวัสดีครับวันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจนะครับความเป็นไปของบ้านเมืองมาเล่าสู่กันฟังครับเนื้อหาสาระวันนี้จะมาพูดคุยประเด็นเรื่องโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินประจำปีงบประมาณสองห้าหกสี่ซึ่งรู้กันแล้วว่ามีห้าสิบจังหวัดนะครับทีนี้นะครับ คลิปนี้จะมาบอกว่าศูนย์การเดินสำรวจในห้าสิบจังหวัดนั้นแต่ละศูนย์เนี่ยตั้งอยู่จุดไหนบ้างครับ ช่องทางการติดต่อ เบอร์โทรอะไรวันนี้จะมาบอกกล่าวเล่าแจ้งกันนะครับ ไปที่ศูนย์แรกครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับศูนย์การเดินสำรวจ จังหวัดอุดรธานีครับ หนองคายบึงกาฬนะครับศูนย์นี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่งครับ สี่ เก้า สอง สี่นะครับ ไปที่ศูนย์ที่สองครับ ศูนย์ขอนแก่นกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดนะครับศูนย์นี้ตั้งอยู่ที่ถนนกสิกรทุ่งสร้างครับตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับก็เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด เก้า เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด ไปที่ศูนย์ที่สามครับ ศูนย์อุบลราชธานีอำนาจเจริญศรีสะเกษยะโสธรก็คือศูนย์นี้ตั้งอยู่ถนนชยางกูลครับตำบลขามใหญ่อำเภอเมือง อุบลราชธานีจังหวัดอุบลครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง สาม สาม สี่ สี่ ศูนย์ ห้า ห้านะครับ ไปที่ศูนย์ที่สี่ครับ นครราชสีมาชัยภูมิสุรินทร์บุรีรัมย์สระบุรีนะครับศูนย์นี้ตั้งอยู่ที่ซอยเดชอุดมหกตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สาม แปด สาม ห้า ไปที่ศูนย์ที่ห้าครับ นครพนมมุกดาหารสกลนครครับศูนย์นี้ตั้งอยู่ตำบลหนองญาติอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ สาม หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ไปที่ศูนย์ที่ หกนะครับ เชียงใหม่ลำพูนเชียงรายครับศูนย์นี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองจอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ห้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ที่เจ็ดครับลำปางแพร่น่านพะเยาครับศูนย์นี้ตั้งอยู่ถนนประตูม้าอำเภอเวียงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด แปด หก แปด แปด เก้านะครับ ไปที่ศูนย์ที่แปดครับ พิษณุโลกตากอุตรดิตถ์กำแพงเพชรสุโขทัยครับศูนย์นี้ตั้งตั้งอยู่ที่ตำบลสมอแขอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกครับ เบอร์โทรครับศูนย์ เก้า แปด แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่งห้า ครับ ไปที่ศูนย์ที่เก้าครับระยองชลบุรีตราดจันทบุรีครับ ศูนย์นี้ตั้งอยู่ที่ถนนสุขุมวิทตำบลทางเกวียนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า สอง สี่ สาม สอง สามครับ ไปที่ศูนย์ที่สิบครับกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับศูนย์นี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองขาวอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม เจ็ด สาม เจ็ด หก สี่นะครับ ไปที่ศูนย์ที่สิบเอ็ดครับกระบี่เอ่อกระบี่พังงาตรังสุราษฎร์ครับ ตั้งอยู่ศูนย์นี้ตั้งอยู่ถนนวัชระตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองอำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่ครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สาม เจ็ด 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 ห้า หนึ่งครับ ศูนย์ที่สิบสองครับสงขลาพัทลุงสตูลนครศรีนะครับศูนย์นี้ตั้งอยู่ที่ถนนลพบุรีราเมศครับตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด เจ็ดครับ ไปที่ศูนย์ที่สิบสามครับนราธิวาส ปัตตานียะลาครับตั้งอยู่ที่หมู่บ้านรักบำรุงถนนระแงมักคาตำบลบางนาคอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หกครับ ไปที่นราธิวาสอีกครับนราธิวาสจุดวงเล็บสองครับศูนย์ที่สองนะครับอยู่ที่หมู่บ้านรักบำรุง ถนน ระแงมักคาครับตำบลบางนาคอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หนึ่งครับ สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด หก ศูนย์ หนึ่งแล้วก็นราธิวาสครับศูนย์สุดท้ายสิบห้าครับศูนย์ที่สามของนราธิวาส ตั้งอยู่ที่ตำบลลำพูนะครับอำเภอเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาสครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า แปดครับ สาม สี่ สาม ห้าครับนี่คือศูนย์การเดินสำรวจตามปีงบประมาณสองห้าหกสี่ในห้าสิบจังหวัดนะครับที่แบ่งเป็นโซน ว่าโซนศูนย์ไหนอยู่ดูแลรับผิดชอบจังหวัดไหนบ้างและตั้งอยู่แห่งหนตำบลใดบ้างและช่องทางการติดต่อสื่อสารครับ วันนี้ก็เลยมาสรุปมามาย่อยให้ดูว่าเราควรจะไปติดต่อที่ไหนบ้างอย่างไรนะครับเพื่อเพื่อว่าจะ หากท่านใดมีข้อสงสัย ก็จะได้ไปติดต่อสอบถามและได้คำตอบที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับหวังว่าข่าวสารนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยลาไปก่อนสวัสดีครับ